สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีอีกหนึ่งเมนูขนมไทยที่หาทานได้ยากนะคะ กับเมนูขนมตะโก้มันสำปะหลังค่ะ วันนี้ก็มีการคำนวณต้นทุนให้อีกเช่นเคยนะคะ เผื่อใครสนใจจะนำไปทำเป็นอาชีพเสริมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็ใช้มัน ห้า นาทีนะคะนำมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ก็ผ่าเอาแกนกลางออกนะคะ จากนี้ก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เราก็จะนำไปเข้าเครื่องปั่นนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถทำวิธีแบบโบราณก็ได้ค่ะ ใช้มือแมวในการขูดให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะ นี่นะคะ ตรงกลางเขาก็จะเป็นเส้นแข็งๆแบบนี้ค่ะ ตัดออกแล้วก็เอาทิ้งได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาเข้าเครื่องปั่นเลยค่ะ โดยเราจะใช้เนื้อมันสำปะหลังทั้งหมด หกร้อย กรัมนะคะ ก็นำมาปั่นกับน้ำตาลทรายจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็น้ำสะอาดจำนวน สองร้อย กรัม ค่ะ เราก็จะปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์สาม นะคะ ก็ใส่ลงไปประมาณครึ่งพิมพ์ค่ะ โดยหนึ่งสูตรนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณ สิบห้า ถ้วยค่ะ เมื่อเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมานึ่งในน้ำเดือดค่ะ เป็นเวลา สามสิบ นาทีหรือจนขนมสุกค่ะ ก่อนปิดฝาทุกครั้งก็อย่าลืมเช็ดไอน้ำที่ฝาด้วยนะคะ จะได้ไม่หยดลงหน้าขนมค่ะ นี่นะคะ ขนมของเราก็สุกแล้วนะคะ สังเกตว่าสีเขาก็จะใสๆแบบนี้ค่ะ จากนี้ก็ยกลงจากเตานะคะ แล้วก็วางพักไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของหน้ากะทิกันนะคะ ค่ะ เราก็ใช้แป้งข้าวเจ้าทั้งหมด ห้าสิบ กรัมนะคะ นำมาผสมกับแป้งมันสำปะหลัง สิบห้า กรัม เกลือป่น เจ็ด กรัม ตามด้วยกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ อีก สามร้อย มิลลิลิตรค่ะ ก็คนให้ละลายจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปกรองใส่หม้อสักหนึ่งครั้งนะคะ ตัวหน้าตะโก้ของเราจะได้เนียนๆค่ะ ได้แล้วก็เปิดแก๊สได้เลยนะคะ เราจะกวนด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ จนตัวหน้าตะโก้ของเรามีความข้นขึ้นนะคะ นี่นะคะ ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ เมื่อเราพักตะกร้อก็จะเห็นว่ามีกำลังเดือดปุดๆแบบนี้นะคะ ก็ปิดแก๊สแล้วก็นำไปราดใส่ตัวขนมของเราได้เลยค่ะ เราก็จะราดในขณะที่หน้าขนมของเรายังร้อนๆอยู่นะคะ หน้าขนมของเราจะได้เนียนๆแล้วก็เกลี่ยได้ง่ายค่ะ นี่นะคะ ก็ใช้วิธีการเคาะหรือว่าตะแคงแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรีบทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาตักดูเนื้อขนมด้านในกันนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ขนมของเราก็เย็นสนิทดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักดูกันค่ะ นี่นะคะ ขนมของเราก็จะแบ่งเป็นชั้นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สีสวยแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราไปดูตัวอย่างการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบกันบ้างนะคะ โดยต้นทุนขนมของเราหนึ่งชิ้นรวมถ้วยฟอยล์นะคะ ก็จะอยู่ที่ชิ้นละเจ็ดบาทสิบสามสตางค์ค่ะ ราคาขายที่เหมาะสมก็คือ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบ บาทนะคะ โดยตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องไปคำนวณต้นทุนกันเป็นของตัวเองอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ